สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์ฝรั่งนะคะ มี เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาให้ป้าหมูช่วยทำไวน์ฝรั่งไส้แดงให้ดูหน่อยเพราะว่าที่บ้านเขาทำสวนฝรั่งอยู่นะคะก็เลยมีผลผลิตเยอะมากเลยนะอยากเอามาแปรรูป วันนี้นะคะป้าหมูก็เลย นำฝรั่งไส้แดงนะมาทำเป็นไวน์ฝรั่งให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ฝรั่งไส้แดงนะคะมีประโยชน์มากเลยนะสรรพคุณทางยาก็เยอะนะคะวิตามิน อี ฟอสฟอรัส วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี หนึ่ง โปรตีน และก็ธาตุเหล็กนะคะแมกนีเซียม คาร์โบไฮเดรตและเส้นใยเป็นต้นนะเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางการช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือว่าเลือดออกตามไรฟันนั่นเองนะแก้เหงือกบวมนะคะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดลดไขมันในเลือดมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ บำรุงผิวพรรณแก้ผื่นแพ้นะ สรรพคุณที่ป้าหมูกล่าวมานั้นนะคะป้าหมูก็หยิบยกมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนการทำกันเลยนะ วันนี้นะคะป้าหมูใช้ฝรั่งสองลูกใหญ่เลยนะสองลูกใหญ่นะคะก็ประมาณ เจ็ดร้อยกรัมนะถ้าเพื่อนๆอยากจะชั่งก็ได้นะคะใช้เจ็ดร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโลได้เลยนะ วันนี้นะคะเราจะล้างให้สะอาดผ่าครึ่งแบบนี้นะแล้วก็ฝานแบบนี้เลยนะคะฝานเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะ จริงๆป้าหมูอยากจะสอนแบบ วิธีการคั้นน้ำนะคะถ้าใครมีเครื่องคั้นน้ำผลไม้ก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะป้าหมูสอนให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเผื่อว่าสมาชิกท่านอื่นๆไม่มีเครื่องแยกกากนั่นเองนะถ้าท่านใดมีเครื่องแยกกากน้ำผลไม้นะคะสามารถเอามาใช้ได้เลยนะก็จะได้ความเข้มข้นสูงของผลไม้นั้นๆด้วยนะคะป้าหมูสอนแบบหั่นชิ้นเราจะใช้วิธีการเอาไปต้มนะคะ เราจะใช้น้ำสามลิตรในการต้มนะวันนี้ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำผลไม้กล่องเข้ามาช่วยด้วยนะคะเราจะไม่ใช้ไซรัปนะแต่ป้าหมูใช้เป็นน้ำฝรั่งคั้นสดชนิดกล่องแบบนี้นะคะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการต้มเลยนะ เราเปิดเตาเลยนะคะ ต้มน้ำสามลิตรนะ เราเปิดเตาแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ฝรั่งลงไปเลยนะ เราจะไม่ใช้วิธีปั่นนะคะ เพราะว่าถ้าปั่นนะ เมล็ดมันอาจจะแตกแล้วก็ทำให้เสียรสชาติไวน์นะคะ ถ้าจะหั่นก็หั่นลงไปทั้งไส้ทั้งเนื้อแบบนี้เลย ถ้าจะใช้เครื่องแยกกากนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ใช้แต่น้ำที่ได้มานะคะ ก็ใช้ฝรั่งหนึ่งกิโลนะ น้ำที่ได้มาจากการสกัดก็ใช้น้ำทั้งหมดเลย แล้วก็เทลงในน้ำต้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำฝรั่งคั้นสดชนิดกล่องลงไปเลยนะคะ เราเทลงไปทั้งหมดเลยนะ วันนี้ใช้ที่ หนึ่งพันมิลลิลิตร นะคะ น้ำฝรั่งคั้นสดนะ เทลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำผลไม้กล่องลงไปนะคะ ป้าหมูจะใช้น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมนะ เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เทลงไปเลยนะ ใช้หนึ่งกิโลกรัม ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ สำหรับน้ำตาลทรายขาวนะ เดี๋ยวเราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราก็ต้มต่ออีกห้านาทีนะ ตอนนี้ป้าหมูก็ต้มครบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาได้เลยนะ ตอนนี้ก็ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องพักในส่วนของน้ำต้มฝรั่งเรานะ ให้ได้อุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศานะคะ ถึงจะเหมาะแก่การหมักยีสต์นะ ตอนนี้อุณหภูมิเขาสูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวพอได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะ น้ำต้มฝรั่งที่เราพักไว้นะ ก็ได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กเพื่อทำการเทสยีสต์นะ นี่นะคะ เราจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กไว้แบบนี้ วันนี้เราจะใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะ ป้าหมูจะใช้ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะวันนี้ นี่นะคะ ใช้ช้อนตวงแบบนี้นะ เราเทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้นะคะ คนให้เขาเข้ากันนะระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ทำงานนะคะ เราจะไปเทน้ำฝรั่งลงถังสำหรับหมักนะ วันนี้เราจะหมักไวน์ฝรั่งพร้อมกับเนื้อนะคะ ใส่เนื้อลงไปก่อนนะคะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะเทน้ำลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีเห็นไหมคะ ขึ้นฟูแบบนี้หมายความว่ายีสต์ทำงานนะคะ ถ้ายีสต์หมดสภาพหรือว่ายีสต์หมดอายุนะ เขาจะตกตะกอนนอนก้นนะคะ แบบนี้ก็เหมาะสำหรับหมักเลยนะ เราจะเทลงถังเลยค่ะ หลังจากที่เราเทยีสต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะต้องปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะ เขย่าถังนะคะ การเขย่าถังนะคะ เพื่อให้ยีสต์กระจายตัวได้ทั่วถึงนะคะ เขาจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะ เราจะคายฝาถังออกครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ เราคายฝาถังออกครึ่งเกลียวนะคะ เพื่อที่จะให้อากาศภายในเขาสามารถที่จะระบายออกมาภายนอกได้นะคะ ส่วนอากาศภายนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปในถังหมักเราได้นะ แมลงวันแมลงหวี่ต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะลงไปวางไข่ได้นะคะ เราจะเขียนวันที่มาแปะที่ถังนะคะ แล้วก็ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ หมัก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะ ว่าหมักไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันเราพอใจในรสชาติของแอลกอฮอล์แล้วหรือยัง เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ฝรั่งไส้แดงนะ หลังจากที่เราหมักไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ดนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ดนะคะ รวมระยะเวลาการหมักทั้งหมด แปด วันนะคะ ป้าหมูชิมแล้วแอลกอฮอล์สูงใช้ได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์นะคะ เราจะกรองกากนะคะ ผ่านกระชอนได้เลยนะ กรองลงไปเลยนะ วันนี้นะคะ ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆ แก้ไขรสชาติของไวน์ที่มีรสขมและรสเฝื่อนนะคะ โดยการเติมน้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยกรัมนะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายแดงจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเติมลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ คนด้วยนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูใช้ไฟเบานะ การน็อกยีสต์จะต้องใช้ไฟเบานะคะ วันนี้เราจะน็อกยีสต์ที่อุณหภูมิ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคนไปก่อนนะ เราใช้ไฟเบานะคะ ถ้าใช้เตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านก็ต้องคุมไฟให้ดีนะคะ ถ้าไฟแรงเกินไปนะ กลิ่นไวน์มันจะเหม็นไหม้นะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะ เดี๋ยวป้าหมูจะ คนต่อนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะของฝรั่งนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ กลิ่นไม่ได้รุนแรงนะคะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นของฝรั่งสดนะคะ หมูใช้เพียงแค่น้ำฝรั่งคั้นสดชนิดกล่องนะคะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะ เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ได้ สี่สิบเก้า องศานะ ป้าหมูจะปิดเตาเลยนะ เดี๋ยวเราจะพักไวน์ฝรั่งที่เราน็อกไว้นะคะ ให้ได้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการบ่มนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะ ถ้าเทลงถังเลยทั้งที่ไวน์ยังอุ่นอยู่นะคะ ไวน์ของเพื่อนๆจะทำปฏิกิริยาทางเคมีนะ จะเกิดไอน้ำขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะก่อตัวกันเป็นฝ้าขาวนะคะ เราจะต้องรอให้ ไวน์ที่เราน็อกนะคะ ได้เป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ ถึงจะเทลงถังบ่มได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าได้เป็นอุณหภูมิห้องป้าหมูจะกลับมาอัปเดตอีกรอบนึงนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดต ไวน์ฝรั่งไส้แดงนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ป้าหมูบ่มมาเจ็ดวันนะ ดูนะคะน้ำใสกิ๊กเลยนะ เดี๋ยวมาดูในถัง นี่นะคะ น้ำใสกิ๊กเลยนะเพื่อนๆ นี่แค่เจ็ดวันเองนะ ถ้าเราอยากจะให้ไวน์ใสนะคะ ก็จะต้องบ่มในขวดนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะ อันนี้คือ ไวน์กุหลาบของป้าหมูนะคะ ดูน้ำนะ ใสกิ๊กเลยนะคะ อันนี้ผ่านไปแค่ไม่ถึงสิบวันนะคะ เห็นไหม ใสไม่มีตะกอนเลยนะ เราเราจะต้องบ่มใส่ในขวดนะ แล้วก็ตั้งเขาไว้นะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม น้ำมันจะใสกิ๊กเลย ไวน์ฝรั่งก็เหมือนกันนะคะ อันนี้แค่สัปดาห์เดียวก็ใสขนาดนี้แล้วนะ ถ้าเราตั้งนะเขาจะใสไปเรื่อยๆอีกนะคะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ในถังนะ ใสกิ๊กไม่มีฟองอากาศเลยนะ หมายความว่าเราน็อกยีสต์ผ่านแล้วนะคะ อันนี้ป้าหมูตั้งมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ ไม่เกิดฟองอากาศอะไรเลยนะคะ ในถังนะ ไม่มีฟองอากาศแม้แต่ฟองเดียวเลยนะ หมายความว่า เราน็อกยีสต์น็อกไวน์ยีสต์ไม่กลับมาทำงานอีกนะคะ เราก็จะเทใส่ขวดบ่มเอาไว้นะ บ่มต่อไปเพื่อให้ได้ความใสนะคะ เนี่ยป้าหมูก็กรอกใส่ขวดอันไหนที่ทำคลิปเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยกรอกใส่ขวดไว้แบบนี้นะ เราก็จะตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ไม่มีฟองอากาศอะไรเลยเห็นไหม น้ำที่ได้ก็จะนิ่งแบบนี้หมายความว่าเราน็อกยีสต์ผ่านนะคะ ยีสต์เขาไม่ตื่นขึ้นมาทำงานอีกนะ เราน็อกได้แบบนี้นะคะ ไวน์ของเราจะไม่เสียรสชาตินะ มันก็จะคงสภาพนะคะ สีก็จะสวยนะ น้ำชิมแบบไหนก็จะได้รสชาติแบบนั้นนะ วันนี้เราจะมาลองชิมไวน์ฝรั่งกันนะคะป้าหมูจะลองเทชิมนะว่าจะมีรสชาติดีขนาดไหนนะไวน์ฝรั่งของเรานะคะ ดูนะคะ สีน้ำแบบใสกิ๊ก ดูค่ะ สีสวย เห็นไหมคะ สีสวยมาก น่าดื่มมากนะคะเพื่อนๆ ฟองนี่คือป้าหมูแช่ในช่องฟิตนะ มันเป็นน้ำแข็งนะคะ มันก็เลยจะเกิดฟองอากาศแบบนี้นะ ดูสิ เห็นไหม น่ากินมาก เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อือหือ สดชื่นมากค่ะเพื่อนๆ โอ้แช่เย็นๆนะ กลิ่นหอมขึ้นจมูก สดชื่นมากจริงๆนะ คือ เอฟ ซี ที่ขอให้ป้าหมูทำไวน์ฝรั่งให้นะ ป้าหมูทำให้แล้วนะคะ คือมันอร่อยมากนะ กลิ่นหอมชื่นใจมากนะคะ ความหวานพอดีเลยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะ แบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งได้เลยนะ แช่เย็นแบบเจี๊ยบๆแบบนี้นะคะ แช่เสร็จถังน้ำแข็งเย็นๆนะคะ สดชื่นมากเลยนะเพื่อนๆ ป้าหมูบอกเลย คือชิมแล้วมันมีความมีความเป็นแอลกอฮอล์ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่สูงมาก ไม่สูงมากแต่ก็มีนะ กินเพลินเมานะคะ รสชาติของฝรั่งคือมันหอม มันหอมนะคะ มันหอมเย็นๆนะ แล้วป้าหมูก็ใส่น้ำฝรั่งคั้นสดของมารีนะคะ ถ้าใครได้ของดอยคำที่เป็นน้ำฝรั่งไส้แดงนะ แบบนั้นยิ่งยิ่งเด็ดยิ่งอร่อยนะ ตัวนี้คือกลิ่นสีรสได้หมดเลยนะ สีก็ไม่แรงจนเกินไปนะ เพราะว่าป้าหมูไม่ได้ใช้ไซรัปแต่งสีเลย ใช้น้ำผลไม้กล่องสำเร็จรูปของมารีนะ เขาจะเป็นน้ำผลไม้คั้นสดนะคะ ก็จะได้สีธรรมชาติแบบนี้เลยนะ ฝรั่งของเรานะคะ ก็ให้สีที่เป็นฝรั่งแบบนี้เลยนะ ป้าหมูว่าสีแบบนี้กำลังดีนะ สีแบบนี้กำลังดีเลยดูเพื่อนๆดูมันหอมมันอร่อย คือดื่มแล้วมันสดชื่นมากเลยนะคะ คือมันได้ความสดชื่นมากเลยนะ ฝรั่งเนาะแบบ คือฝรั่งไส้แดงมันก็หอมกว่าอยู่แล้วนะคะ มันก็หอมกว่าฝรั่งปกติอยู่แล้วนะ ฝรั่งไส้แดงนะคะ เพื่อนๆอยากทำตามแล้วได้รสชาติที่เป๊ะนะคะ ก็ทำตามสูตรเลยนะป้าหมูทำตามสูตรทุกอย่างนะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำนอกเหนือจากสูตรที่ให้เลยนะคะ สอนแบบไม่กักนะ ป้าหมูทำแบบไหนชิมแบบไหนป้าหมูบอกแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ เอาไปลองทำกันดูนะคะ ใส่ตามที่ป้าหมูกำหนดเนาะเพราะว่าบางท่านอยากใส่มากเกินได้ไหมคือขอร้องให้ทำตามสูตรนะคะ เวลาที่ออกมามันก็จะได้รสชาติที่เป๊ะนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ไขกันนะคะ สมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่เป็นสมาชิกเดิมอยู่แล้วนะ และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ